สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเข้าป่า มาดูซิว่า Madam Kapi จะหาเห็ดได้ไหม มาดูกันสิคะ แต่ตอนนี้ให้ดูวิวก่อนนะคะ สวยงามมากเลย สวยสวยสวยสุดๆเลยนะคะ ดูวิวก่อนที่จะเข้าป่าเนี่ยค่ะ เราจะตรงไปทางนี้แหละค่ะ ตรงไปที่ที่มีต้นสีแดงเนี่ยค่ะ มาเลยนะคะ ไปด้วยกันเลย นี่ค่ะสภาพในป่านะคะ มันก็จะมี ตามสีของมันค่ะ แต่ต้นสนนี่มันก็จะไม่เปลี่ยนสีนะคะ อาจจะสีไม่สวยเท่าไหร่ อาจจะเร็วนิดหนึ่งเพราะว่ามาดามมานิดหน่อยค่ะ
เขียวตูดมาคนเดียว
ไม่มีเพื่อนมา นี่ค่ะ ทางนู้นแดดส่องนะคะ มันก็จะมองเห็นเป็นแบบนี้ ให้ดูสภาพที่มาดามเข้ามานะคะ มาเช้าก็ไม่มีแสงค่ะ พอมาเย็นก็จะสายเกินไปอีก แต่ก็ยังพอมีสีสวยให้เห็นมั้งนะคะนี่ นู่นค่ะ แดดนู่นอยู่บนยอดไม้นู่นแดด ไปค่ะ ดูกันต่อไป ขอโทษนะคะ มาดามจะเดินเร็วนิดนึง หลังจากเข้ามาในป่าแล้ว ไม่มีเห็ดค่ะเพื่อนๆ ดินมันแห้ง นี่ค่ะ เข้ามาแล้วนะคะนี่ ตอนนี้กำลังจะออกแล้วค่ะ ให้ถ่ายให้ดูนะ ตอนนี้เป็นสามร้อยหกสิบองศาเลยนะคะ ค่อยๆวนดูนะคะ ค่อยๆวน สามร้อยหกสิบองศา ปูนี้อีปีอีปีอีปีเจอแล้ว เจอแล้ว เจอเห็ดแล้วจ้า อยู่ตรงนี้ ไม่เสียเที่ยว อยู่ตรงนี้ค่ะ กินได้หรือกินไม่ได้ไม่รู้ เราแค่ดูนะคะ วันนี้มาแค่ดู เรียนรู้ศึกษา มาดามก็ไม่เคยเก็บมาก่อนนะคะ แต่เราจะไม่เก็บไปเราแค่ดูนะคะ ดูไปด้วยกัน ใครรู้ว่าเห็ดอะไรเม้นมาบอกด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ นี่ค่ะดอกมัน นี่ค่ะ มาดามก็ใส่ถุงมือก่อน เพื่อความปลอดภัย เขาบอกว่า เห็ดที่นี่มันไม่เหมือนเห็ดบ้านเรา มันอาจจะมีอันตรายนะคะ ก็เลยลองถอนมันดูนะคะ เนี่ยค่ะ ลองดูว่ามันเป็นอะไรเนี่ย ข้างล่างมันจะเป็นสีส้ม นี่ก็เป็นสีส้มค่ะ แต่เห็นเพื่อนๆว่ากินได้แต่เราไม่กินนะคะ เราไม่เอาไป เพราะว่าเราต้องศึกษาอีกนาน หนึ่งดอกแล้วนะคะ ดูอีกค่ะ นี่ค่ะ เจออีกดอกนึง เนี่ยแต่ดอกนี้ แก่แล้วค่ะ รู้สึกตัวทากจะมากินแล้ว ข้างๆกันเลยค่ะ ข้างๆกันเลย มันอยู่ข้างทางนี้เองค่ะ ไม่ให้อยู่ไกล เราก็เข้าไปหาซะลึกเลย นี่ค่ะอีกดอกนึง นี่ มาเจอกันเมื่อ สายเกินไปนะคะ เรามาเจอ ไม้งามเมื่อขวานบิน ตรงนี้มันยังชุ่มอยู่เลยค่ะ นี่ นี่แหละอีกดอกนึงนั่น เห็นไหมคะ อีกดอกนึงต่อ อีกดอกนึงนะคะ แต่เห็นเพื่อนเขาว่าเขากินได้นะคะ ดอกสีส้มเนี่ย แต่มาดามไม่เคยกิน ก็ไม่กล้ากินนะคะ นี่อีกดอกนึง อ้าว นี่มันเอนั่นไปแล้ว เขาเรียกว่ามันสุกไปแล้วนะ มันเละไปแล้ว โอ้ยข้างในนั่นก็ยังมีอีกนะ เจออีกแล้ว เห็นไหมคะเพื่อนๆ เห็นไหมนี่ อันนี้กินได้อยู่ค่ะ แต่มันแก่แล้วอันนี้ เพราะมาดามเคยช่วยเพื่อนเก็บครั้งหนึ่ง เขาบอกมา แต่นี่มันแก่เนี่ยมันสุหมดแล้วค่ะ ภาษาโคราชว่ามันสุนะคะ มันสุก็คือมัน มันโรยแล้ว ว้าว ว้าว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  เยอะเลยค่ะนี่เยอะเลย นี่ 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 นี่ค่ะใช่เลยนี่ นี่ อุ้ย หามาตั้งนานไม่เจอนี่ ค่ะนี่ เห็ดอะไร อันนี้ไม่ใช่ดอกเดียวแล้วค่ะเยอะมากเลยนี่ แต่ก็มาดูว่ามันใช่ไหมคะ เนี่ย แต่เพื่อความปลอดภัยก็ไม่เอานะคะนี่ไม่เอา ดูลักษณะเหมือนจะกินได้ หรือว่าฝนมันไม่ตกมันก็เลยเป็นอย่างนี้ เยอะมาก นี่ นี่ค่ะไม่ใช่ดอกสองดอกนะคะนี่ เต็มเลย แต่ก็ไม่เอามันออกนะให้เพื่อนดูเฉยๆว่ามันเยอะนี่ ไม่ใช่โมนั่นนี่ เออ Madam Kapi ก็เจอเห็ดเหมือนกันนี่ นี่ค่ะ เห็นไหมคะนี่ มาดามเอาหนามออกมันมีหนาม นี่มันอยู่ใกล้ทางเองค่ะใกล้ทาง ไม่ได้อยู่ไกลนะคะนี่ ดูสินี่ แต่อันนั้นมันจะคล้ายๆเห็ดโคนอันนี้มันเห็ดอะไร ดูนะคะว่ามันเป็นเห็ดอะไรเพื่อนๆ ใครรู้บอกด้วยอุ้ยตายมีอะไรข้างล่าง มีหนอน หนอน นี่ค่ะเยอะเลย เยอะเลยเรามาส่องเห็ดกันนะคะนี่ไม่ได้มาเก็บนะคะมาส่องเอา ปีหน้านะมาแน่นี่ โอ้ยอันนี้อภิมหาเลยนี่ดอกใหญ่มากเลย ใหญ่จริงๆ นี่ เกิดหนีบกับต้นไม้เลยนี่ ไม่ผิดหวังแล้ว ตอนแรกบอกหาไม่เจอคราวนี้มาเจอแล้ว อันนี้อีกค่ะนี่ นี่อยู่ง่ามนี่ นี่เห็นไหมคะนี่ดอกมันนี่ดอกมันอยู่ตรงนี้ มาดามก็ต้องเรียนรู้อีกเยอะค่ะเพราะว่าไม่รู้จักเห็ดทั้งหลายแหล่ เห็นได้เพื่อนเก็บอยากเก็บมาก ไม่ได้ไปออกหากับเขา นู่นค่ะยังมีอีกข้างตรงนั้น อะไรไม่รู้นะคะ ให้เพื่อนๆคอมเมนต์มา แม่ทองมาพาเพลินนี่เขารู้เขาเป็นเซียนเห็ดเลยนะคะ กะ นี่อีกชนิดหนึ่งเดี๋ยวดูก่อนชนิดนึง อันนี้คล้ายๆเห็ดผึ้งเนาะแต่ว่ามันแก่แล้วเนี่ย คล้ายๆเห็ดผึ้ง เนี่ยตอนเขามีเห็ดก็ไม่มาเนาะ มาตอนที่ เขาจบแล้ว นี่เห็ดผึ้งแน่นอนเลยนี่ นี่โดนกินไปเส้น นี่ เฮ้เฮ้เฮ้ อุ้ยดูขามันขาใหญ่ใหญ่ นี่ มาน้ำก็มาทำลายเขาซะแล้ว แต่มันนี่ดอกเล็กๆอยู่นั่นไงดอกเล็กๆอยู่นี่ เอ้านี่อีกสองดอกนี่ อันนี้เพิ่งเกิดเลย แรกแย้มเลยนี่เพิ่งงอกเลย สวยเลยสวย สวยขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหม